เขา เป็นผู้มาร่วมการแข่งขันแต่ที่จริงแล้ว สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็จังหวัดต่างๆผมถือว่าเป็นการทำงานร่วมกัน เข้ามาเป็นเจ้าภาพ มีการกกทเนี่ยสนับสนุนจะระบุมาชัดเจนนะครับว่าที่จะไม่สมบูรณ์ ผมต้องเรียนจังหวัดเจ้าภาพครับ ดังนั้นผมก็คิดว่าย่อย ก็ตามเนี่ย มัน
แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องใช้จากการแข่งขัน โชคดีที่ organize เข้าไปด้วยเมื่อวานนะครับก็
บอกว่าไม่มีปัญหาเสียเลยไม่ได้ เพราะว่าถือกับว่าที่ได้มาช่วยกัน
นามฟุตบอลโล่งๆไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกอะไร
ขอดูรายละเอียดของของ การแข่งขันระยะเวลา
ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เป็นการที่สมาคมกีฬาต่างๆนะครับได้ไปสำรวจสนามเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จังหวัดสงขลาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติแล้วก็กีฬาคนพิการ จากในการไปสำรวจนั้นเนี่ย แบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือในส่วนของคนปกติแล้วเนี่ย ในภาพรวมแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรน่าหนักใจก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอาทิเช่นเรื่องของ อาจจะมีการขอเต็นท์เพิ่มเติมหรือการติดตั้งระบบแสงสว่างเพิ่มเติม นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเจ้าภาพน่าจะเตรียมการได้ทัน ส่วนเรื่องของตัวสนามเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ จากครั้งที่หนึ่งมาเนี่ย ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมก็ปรากฏว่าเรื่องของสนามเนี่ยมีแค่อยู่ประมาณสองชนิดกีฬาเท่านั้นเองที่อาจจะต้องมีการขยับสนามใหม่นะครับซึ่ง จากการที่ไปดูสนามใหม่เนี่ย ก็พบว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็จัดได้ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของวันแข่งขันต่างๆ ก็มีประมาณห้าชนิดกีฬาที่อาจจะขอขยับวันนะครับทั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องของการตรงการแข่งขันนานาชาติของสมาคมนั้นๆนะครับซึ่งก็ดูแล้วเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยก็ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาอยู่ในห้วงเวลาในการแข่งขันเพราะในภาพรวมของคนปกติเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าส่วนคนพิการเนี่ยสิ่งที่ได้รับข้อ แนะนำมาก ก็คือเรื่องของตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ สมาคมเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบตัวผู้ประสานงานที่ชัดซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าภาพได้เตรียมไว้ก็คือคนเมื่อคุณประสานงานกับกีฬาคนปกติคือใครก็ต้องประสานคนพิการต่อแต่ด้วยการการสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าการมาสำรวจสนามเนี่ยอาจจะมาในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่เขาไปเนี่ยเขาอาจจะไปในส่วนของคนปกติ ทำให้คนพิการอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่เห็นมีใครมาประสานซึ่งตรงนี้เจ้าภาพก็รับและที่จะอาจจะต้องเพิ่มคนประสานหรืออาจจะมีการประสานเพิ่มเติมครับกับประการที่สองเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการเนี่ย มีความเป็นพิเศษกว่าคนปกติก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของทางลาดต่างๆที่จะต้องเป็นทางลาดเข้าสนามทางลาดที่จะใช้ในเรื่องของวีลแชร์กับอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของห้องน้ำนะครับที่ห้องน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงใหม่นะครับเช่นประตูห้องน้ำซึ่งปกติคนวีลแชร์เนี่ยจะเข้าไม่ได้ถ้าเป็นประตูปกติ ก็อาจจะต้องมีการขยายประตูหรือแม้แต่กระทั่งที่นั่งนะครับอาจจะต้องเป็นลักษณะเป็นชักโครกเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ในในวิสัยที่ทางเจ้าภาพ ได้เตรียมแผนอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าจากนี้ไปเหลือเวลาอีกห้าสิบวันเนี่ยของคนปกติเนี่ยแล้วก็หกสิบกว่าวันในส่วนของคนพิการเนี่ย น่าจะทำได้ทันนะครับเพื่อในภาพรวมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการจัดการแข่งขัน